สวัสดีเช้าวันพุธที่ สาม มีนาคมค่ะ เจ้าหน้าที่เฟดสองคนคุณไรเอลเบอร์นาร์ดและคุณแมรี่ดารีพร้อมใจประสานเสียงโดยไม่ได้นัดหมายในการให้สัมภาษณ์ต่างสถานที่ว่าจะอดทนปล่อยเงินเฟ้อพุ่งดีกว่าถอนมาตรการผ่อนคลายเร็วแล้วทำให้คนอเมริกันได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวไม่ทั่วถึงค่ะยิวแท้จริงขานรับปรับตัวลงแรงกว่ายิวพันธบัตรหนุนความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาว five year five year forward inflation expectation ฟื้นเป็นวันที่สองแม้ปัจจัยมหภาคตัวสำคัญสุดเข้ามาหนุนแต่หุ้นสหรัฐกลับปิดลบเกือบครบทุก sector นำลงโดยกลุ่มเติบโตสูงเทคโนโลยีและ Consumer Discretionary มีเพียง Materials ค่ะเท่านั้นที่บวกได้เทรดเดอร์ทั่วไปมองตลาดหุ้นพักตัวหลังดัชนีพุ่งแรงเมื่อวันจันทร์นักกลยุทธ์ KTAM เฝ้าจับตาท่าทีของธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี เช้านี้ยังฉีดสภาพคล่องเท่ากับเงินครบอายุหรือ Net Neutral เหมือนเช่นเคยค่ะแต่เค้าลางของสัญญาณผ่อนคลายซึ่งตลาดรอคอยเริ่มปรากฏบทวิเคราะห์หน้าแรกของหนังสือพิมพ์ China Securities Journal รายงานอ้างแหล่งข่าวจากนักวิเคราะห์ว่า พี บี โอ ซี อาจลดอัตราการสำรองหรือ อาร์ อาร์ ของธนาคารพาณิชย์บางแห่งในเดือนมีนาคมค่ะหากเป็นจริงก็เข้าล็อกตามแผนของเราที่เน้นสะสมกองทุนหุ้นจีนรวมถึงเอเชียได้แก่ เค ที เอ Shares เค ที China เค ที Asia Growth ก่อนจีนประชุมสองสภาปลายสัปดาห์นี้ค่ะมาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามจุดสามหก จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกับตลาดต่างประเทศค่ะ หลังคลายความกังวล bond yield แต่บ้านเรายังไม่กล้าเข้าหุ้นใหญ่ เหตุทิศทาง fund flow ยังไม่ชัดเจน จึงหันมาเล่นในหุ้น Domestic Play และเก็งกำไรรายตัวตามปัจจัยเฉพาะตัวค่ะตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบบาทสามสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะโดยเงินบาทอ่อนค่าตามภูมิภาค เอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นออกมาเพื่อทำกำไร ขณะที่การปรับตัวลงของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์และตลาดหุ้นเอเชียอื่นๆ ได้ส่งผลกดดันบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ นิกเกอิปิดที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่คุณเกาซูฉิงประธานคณะกรรมการฝ่ายกำกับดูแลด้านการธนาคารและการประกันของจีนระบุว่าทางการจีนกำลังพิจารณาแผนการควบคุมกระแสเงินไหลเข้าและป้องกันความผันผวนของตลาด โดยหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภคดิ่งลงอย่างหนักจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติค่ะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันห้าร้อยแปดจุดห้าเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะหุ้น Apple และหุ้น Tesla ที่ถูกเทขายอย่างหนักค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภาวะฟองสบู่ในตลาดการเงินทั่วโลก ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันสาม ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดสองเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจากตลาดพันธบัตรที่มีเสถียรภาพมากขึ้นได้ช่วยหนุนตลาด ขณะที่หุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ฟื้นตัวขึ้นตามราคาน้ำมันและโลหะค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าจุดเจ็ดสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ฟุตซี่ร้อย ปิดที่ หกพันหกร้อยสิบสามจุดเจ็ดห้า จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆค่ะ หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ เพื่อจับสัญญาณทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงหลุดจากระดับ หกสิบ ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบกว่า หนึ่ง สัปดาห์เมื่อคืนนี้ค่ะ ลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ ห้าสิบเก้า ดอลลาร์ เจ็ดสิบห้า เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงกดดันจากกระแสคาดการณ์ที่ว่ากลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส อาจจะประกาศเพิ่มกำลังการผลิตในสัปดาห์นี้ ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบซึ่งสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐมีกำหนดเปิดเผยในคืนนี้ค่ะ ตามเวลาไทย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองนะคะ ลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบสอง ดอลลาร์ เจ็ดสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากสัญญาทองคำร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ แปด เดือนครึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ค่ะ สัญญาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ โดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์สมนับเดือนเมษายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ